พูดด้วยความตื่นเต้นเห็นเขามายกยอเราไม่มี ถึงวาระที่จะพูดเรื่องสัมผัสไปเราก็พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังสำหรับหัวใจเราเองพี่น้องทั้งหลายให้ทราบชัดเจนนะว่าพุทธศาสนานี่เลิศเลอขนาดไหนปัจจุบันนี้ใครทรงไว้ว่างั้นเลย เราอยากจะพูดว่าเราองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงในธรรมเลิศเลอนั้นไว้เป็นธรรมธาตุในหัวใจของเราเราจึงกล้าทำงานแทนพระพุทธเจ้าได้ด้วยคอขาดเรายอมตายไปเลยเพราะความเชื่อว่าเป็นอย่างที่เรารู้เราเห็นแล้วองค์ศาสดาเป็นผู้สอนไว้ก่อนทั้งหมด ในบรรดาธรรมที่เรารู้เราเห็นเต็มหัวใจเราเวลานี้เป็นธรรมที่องค์ศาสดาสอนไว้แล้วทั้งนั้นก่อนที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นสอนไว้ก่อนหมดเรียบร้อยแล้ว นี่เวลามาเจอธรรมประเภทนี้เขาแล้วกราบพระพุทธเจ้าอย่างราบเลย ว่าศาสดาองค์เอกเอกจริงหนอจริงอย่างนี้เหรออัน ว่าศาสดาองค์เอกทั้งความรู้ความเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง บาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตสัตว์ประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุพระองค์ทรงรู้แจ้งอย่างนี้เหรอทันทีเลยนี่ แล้วความรู้แจ้งภายในจิตใจรู้แจ้งด้วยอะไรรู้แจ้งด้วยธรรมธาตุอันนี้เหรอหัน แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นหาอะไรมาคัดค้านพระพุทธเจ้ากราบไหว้อย่างราบเลย นี่ละธรรมที่สุดร้อนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงประกาศสอนพวกเราอย่าให้กิเลสเข้าไปเหยียบย่ำทำลายกลายเป็นของคลือของล้าสมัยไปกิเลสแสกสรรปัญญาตัวซึ่งตัวของมันนั้นเท่ากับขี้หมูราขี้หมาแห้ง มันเสกสรรปัญญาของตัวของมันขึ้นเหยียบทองคำทั้งแท่งคือ พุทธศาสนาของเรา หรือ ธรรมธาตุแห่งพระพุทธเจ้าของเราแต่ละพระองค์รวมแล้วเป็นธรรมธาตุใหญ่กว้างขวางยิ่งกว่าท้องฟ้ามหาสมุทรนี่เวลานี้กิเลสกำลังเข้าไปเหยียบย่ำทำลายให้กลายเป็นขี้หมูลาขี้มาแห้งพูดเรื่องบุญไม่มีใครเชื่อพูดเรื่องบาปไม่มีใครเชื่อพูดแบบนรกสวรรค์ไม่มีใครเชื่อพรหมโลกนิพพานไม่มีใครเชื่อนี่คือกิเลสปิดบังอย่างตายตัว แล้วสิ่งที่ กิเลสไม่ยอมรับนั่นก็คือกิเลสขึ้นเหยียบย่ำทำลายให้ทองคำทั้งแท่งหรือธรรมธาตุนั้นกลายเป็นผู้ขี้หมูลาขี้ม้าแห้ง ไปเสียหมดกิเลสซึ่งเป็นขี้หมูขี้หมานั้นกลายเป็นทองคำขึ้นเหยียบย่ำทำลายหัวใจสัตว์โลกไม่ให้ยอมรับความจริงทั้งหลายเหล่านี้เลย ให้ยอมรับตั้งแต่ความจอมปลอมของมันว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี พรหมโลกนิพพานไม่มีเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆเต็มท้องฟ้ามหาสมุทรทั่วแดนโลกธาตุเต็มไปหมดนี้กิเลส บอกว่าไม่มี เนี่ย นี่คือความเหยียบย่ำทำลายของกิเลส เวลานี้มันกำลังเหยียบย่ำทำลายหัวใจของสัตว์โลก ไม่ยอมรับความจริงที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วโดยถูกต้องทุกๆพระองค์ สอนแบบเดียวกันหมด กิเลสก็เหยียบแบบเดียวกันหมดเนี่ย ให้พี่น้องทั้งหลายทราบไว้นะ ไม่อย่างนั้นจะจมกันทั้งบ้านทั้งเมือง เวลานี้เราดูเอานะ บ้านเมืองของเราเนี่ย ใครพาให้ล่มจม เอาตัดสินกันที่ตรงนี้นะ ธรรมของพระพุทธเจ้า <coughs> มีบทใดบาทใด <coughs> สอนไว้อย่างพอประมาณ ท่านแสดงไว้ว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ <coughs> นี่เพียงพอประมาณแห่งธรรมเท่านั้นนะ ไม่ได้มากมายนะ แล้วบทใดของธรรมที่สอนไว้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์นี้ มาสอนโลกให้ล่มจม และโลกปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้านี้แล้วในแง่ใดพาให้โลกล่มจม เสียหายป่นปี้ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า มีธรรมะบทใดข้อใด ไม่เคยมี ขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบ ทีนี้ในขณะเดียวกันที่เราเดือดร้อนวุ่นวายกันทุกหย่อมหญ้าเวลานี้เพราะอะไร นั่น เพราะกิเลสนี่เท่านั้น แต่มันไม่ยอมให้เห็นโทษของมัน มันอยู่ฉากหลังไสพวกเราซึ่งเป็นเหมือนตุ๊กตานี่ให้เป็นเครื่องมือของมัน ไสเข้าความโลภ เอาได้เท่าไรไม่พอ ไสลงไปจนกระทั่งเจ้าของล่มจม ทุกข์ก็เพราะความโลภ นี่คือกิเลส เราก็ไม่เห็นโทษของมัน คนจมไปเพราะความโลภนะ ไม่ได้จมไปเพราะธรรมดา โลภธรรมดาอยากได้ธรรมดา ตามธรรมสอนไว้ไม่จม แต่โลภเกินเหตุเกินผลเป็นน้ำล้นฝั่งนี้จมด้วยกันทั้งนั้น นี่คือธรรมสอนไว้ แต่กิเลสลากไปตลอดนะ ไม่มีเมืองพอ นี่ก็คือความล่มจมของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลก ราคะตัณหานี่ก็เหมือนกัน ไอ้โลกราคะตัณหานี่มีมาตั้งกัปตั้งกัลป์แล้ว ทั้งสัตว์ทั้งบุคคลประเภทต่างๆ มีราคะตัณหาประจำชาติของเขาภพของเขาด้วยกันทุกคน อย่าว่าแต่มนุษย์เราจะเป็นเจ้าของคลังแห่งกิเลสตัณหาเด่นแต่ผู้เดียวเลย เขาก็มีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่ได้มาแสดงตัวโดดเด่นเหมือนราคะตัณหาในมนุษย์เรา เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธของเรา เวลานี้ไม่มีขอบเขต ไม่มีเหตุมีผล ไม่มีผัวมีเมีย ไม่มีสูงมีต่ำ ราคะตัณหากวาดไปราบเรียบไปหมดนะ นี่เป็นยังไง เป็นคุณไหม ให้ปล่อยให้ราคะตัณหาเขาเหยียบเข้าไป เป็นคุณไหมพิจารณาดินี่คือโทษแห่งราคะตัณหา เมื่อเลยขอบเขตที่ธรรมท่านสอนไว้แล้วจะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หมด ราคะตัณหาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ลบให้ล้างมันหมดนะในหัวใจของชาวพุทธเรา แต่ท่านมีขอบเขตเอาไว้ให้อยู่ในระดับตามธรรมที่สอนไว้จะไม่เป็นน้ำล้นฝั่ง จะไม่เป็นทุกข์ท่วมท้นหัวใจของพวกชาวพุทธของเราครอบครัวผัวเมียจะได้อยู่เป็นสุขให้มีขอบเขตนั่นนี่ละขอบเขตของธรรมให้เราอยู่ในขอบเขตนี้ถ้าเชื่อธรรมแล้วเชื่อกิเลสแล้วไม่พอผัวได้เมียหนึ่งไม่พอกี่เมียก็ไม่พอเอาจะมาเผาหัวมันแทนฟืนก็ได้นะ ฟืนเต็มบ้านเต็มเมืองไม่มีความหมายยิ่งกว่าผู้ชายหาเมียมาเป็นฟืนมาเผาเมียมันแล้วผู้เมียมันก็ เอา ไม้ที่ไปควรจะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้คนได้นั้นมันไม่ยอมไปหามันไปหาตั้งแต่ ผู้ชายนั่นน่ะเอามาเป็นฟืนเผาผัวของมันเต็มบ้านเต็มเมืองความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าเพราะผัวกับเมียกิเลสตัณหาสร้าง <coughs> กว้านหา คนทั้งคนสัตว์ทั้งสัตว์นั่นแหละเอามาเป็นฟืนไฟเผาไหม้ตัวเองด้วยอำนาจแห่งราคะตัณหาร้อนทั้งบ้านทั้งเมืองนี่คือเรื่องของกิเลสเราเห็นโทษหรือยัง ธรรมท่านสอนให้อยู่ในความพอดีพอดี <coughs> เอาต่างคนต่างมีผัวเดียวเมียเดียวฝากเป็นฝากตายให้มีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้ามีหลานมีเหลนมีญาติมีมิตรมีที่สูงที่ต่ำต่างคนต่างอยู่ตามระดับ แห่งขั้นภูมินั้นแล้วพ่อแม่กับลูก เสพสรรกันได้ลงคอหรือ พี่กับน้องเสพสรรกันได้ลงคอหรือญาติมิตรสาโลหิต ผู้มีบุญมีคุณต่อกันเป็นขั้นๆทำกันได้ลงคอหรือนี่คือธรรม ทำกันไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นประเภทของกิเลสตัณหาน้ำล้นฝั่งนี้แล้วเผาได้หมดเลยไม่มีญาติไม่มีมิตรไม่มีพ่อมีแม่สวมได้สวมใส่ตลอดหมาสู้ไม่ได้เลยนะเก่งที่สุดคือราคะมนุษย์ที่ไม่มีขอบเขตไม่มีศีลธรรมบังคับเอาไว้ นี่ละโทษแห่งกิเลสเห็นไหมเราเห็นไหมทุกวันเนี่ยผัวเมียทะเลาะกันจะเป็นอะไรก็เพราะกิเลสน้ำล้นฝั่งนี่แหละจะเป็นอะไรไปถ้าตามปฏิบัติตามธรรมที่สอนไว้แล้วจะไม่เป็น ตายใจกันได้ที่สุดคือผัวเมียที่ฝากเป็นฝากตายมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันไม่มีอะไรอบอุ่นยิ่งกว่าผัวเมียที่มีธรรม ข้อนี้คือกาเมสุมิจฉาจารบีบบังคับเอาไว้ จะผาสุกร่มเย็นทั่วหน้ากัน มีฝั่งมีฝา มีเขตมีแดน มีสูงมีต่ำ อยู่ด้วยกันเป็นผาสุก นี่ธรรมปกครองเป็นอย่างนี้ ถ้ากิเลสมาปกครอง เอาเป็นเนื้อของมันหมด ถลุงแหลกหมด ยกขึ้นเขียงฟาดยำแหลกหมดล่ะ ให้กิเลสมา นี่ละโทษของกิเลสนะ พี่น้องทั้งหลายทราบไว้ ว่าก่อความเดือดร้อนทุกวันนี้ ไม่ใช่ธรรมก่อความเดือดร้อนนะ กิเลสต่างหาก <coughs> ความโลภก็ก่อความเดือดร้อนตามกำลังของมัน และดีดตามความดีดดิ้นไปตามมัน มากน้อยก็ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนถึงขั้นล่มจมได้ ตกนรกอเวจีเพราะความโลภนี้มีมากขนาดไหน โลภไม่มีฝั่งมีฝา โลภไม่มีบุญมีบาป โลภได้ทุกอย่าง ขอแต่คว้าได้คว้ามาคว้ามา สุดท้ายก็สิ่งเหล่านั้นที่คว้าได้ด้วยอำนาจของกิเลสแล้วมาเผาเราให้ตกนรกอเวจีได้ ธรรมพาใครให้ตกนรกอเวจีมีไหม ไม่เคยมีนะ ธรรมไม่มี แต่กิเลสพาตกได้ทุกประเภทของกิเลส ปู่ย่าตายายลูกเต้าหลานเหลนโคตรแซวกิเลส มีแต่โคตรแซ่ที่จะต้มตุ๋นสัตว์โลกให้จมทั้งนั้นจมทั้งนั้น ให้พากันจำให้ดี นี่คือโทษของกิเลส ให้พากันฟัง ธรรมไม่มีโทษต่อสัตว์โลกนะ มีแต่คุณล้วนๆ แต่โลกไม่ยอมสนใจกับธรรม จึงเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้า มองเห็นกันมีอะไร มีแต่เอากองทุกข์มาระบายกัน คนนั้นระบายทุกข์แบบนี้ คนนี้ระบายทุกข์แบบนั้น ถ้าเข้าไปหาพระ ก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ไประบายกับพระ ไประบายกับพระ ไอ้พระก็ตั้งพระก็เป็นแบบเดียวกันอีก พระก็ระบายทุกข์ไปหาต่อญาติโยม เลยสุดท้ายไม่มีใครดี พระกับโยมเหมือนกัน บ้านกับวัดเหมือนกัน นี่ ถ้าพระก็ปฏิบัติตามเขตแดนของพระ มีหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องชุ่มเย็นแก่ตนแล้ว ประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระก็แนะนำสั่งสอนให้เป็นคติเตือนใจเนี่ย ให้ได้รับความอบอุ่นกลับไปบ้านไปเรือน แล้วปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองไปตามธรรมแล้วก็จะมีความสงบร่มเย็นไปตามๆ กัน เนี่ยธรรมท่านมีแต่คุณนะ ธรรม <coughs> กิเลสมีแต่โทษ มีแต่โทษทั้งนั้น เราละมันไม่ได้ เราก็ให้อยู่ในกรอบ เช่นอย่างไฟก็ให้อยู่ในเตา อย่าให้นอกเตาไปนะ ถ้านอกเตาไปแล้วมันจะเผาบ้านเผาเมืองไปหมด ไฟนอกเตาเผาได้ทุกแห่งเลยนะ ไม่เลือก ถ้าอยู่ในเตามีขอบเขต นี่เหมือนกัน คนเรานอกจากขอบเขตไฟในเตาคือผัวคือเมียไปแล้ว เผาไปได้หมดเลย ไม่มีขอบเขต นี่แหละไฟเผากันเผาอย่างนี้ ที่กล่าวมาประมวลมาทั้งหมดนี้ เป็นโทษของกิเลสทั้งนั้นนะ ความโกรธฆ่าฟันรันแทงชิบหายวายป่วง นี่คือกิเลสเป็นของดีแล้วเหรอ พิจารณาสิ ออกมาจากราคะตัณหา ออกมาจากความโลภ เมื่อไม่สมใจ